สวัสดีค่ะ ป้า Yuphin มาดูแม่น้ำที่มันขาดนะคะ ถนนตรงนั้นเขาก็ทำเชื่อมต่อกันแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ลาดซีเมนต์เนาะ เรามาดูตรงนี้กันฝั่งนี้ที่ว่าน้ำมันขาดค่ะ น้ำมันก็ลดลงมาแล้วนะ ลดลงไปเยอะ แล้วน้ำดินมันก็เซาะดินไปเรื่อยๆค่ะ เซาะดินลงไปน้ำมันก็ยังไหลอยู่ น้ำยังไหลอยู่ ไหลมาทางนี้ด้วยทางโน้นด้วย ถนนตรงนั้นเป็นถนนค่ะ ซากถนนที่มันพังลงไปเนาะ เห็นดินแล้วตรงฝั่งคือเห็นดินแล้ว เห็นดินแล้ว แต่ว่าน้ำมันก็ยังไหลอยู่ค่ะ ตราบใดที่น้ำแม่น้ำวังมันยังไหลอยู่ มันก็จะไหลเซาะลงไปลึกลงไปลึกลงไปเนาะ ค่ะ หน้าแล้ง หน้าแล้งน้ำจะแห้งหรือเปล่า ไปในไร่ในนาโน่นแหละลึกเกินโน้นทางโน้นไม่รู้ว่าถึงไหนเนาะน้ำเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคลอง มันจะเป็นคลองไปเลยแหละ ค่ะ ไร่นาใครก็ไม่รู้จะเป็นคลองไปเลยแหละ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยกันนะคะ เป็นทรายเนาะ ทรายแม่น้ำเป็นโขดโขด ก็มีรอยเท้าด้วย น่าจะมีคนลงไปอยู่ค่ะ ลงไปเดิน ก็ไผ่ก็ไปอยู่ตรงกลางแม่น้ำเลย กลางเลย อยู่กลางเลยค่ะ อ่า เมม ฝั่งโน้นเป็นเมมเนาะ ถึงซีเมนต์ที่เขาลาดแล้ว ที่เขาลาดปูนซีเมนต์รอบเมม น้ำมันดินมันสไลด์ลงมา ดินมันก็สไลด์ลงมาค่ะ นี่มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะ ไม่มีอะไรมาก เราก็จะเที่ยวมาดูเรื่อยๆว่าน้ำมันจะแห้งแล้วเขาจะทำกันตอนไหน เขาจะทำถนนตอนไหน ก็รอตอนน้ำแห้งแล้วละมั้ง
สุดยอดเลยนะยาย สุดยอด ไม่น่าเชื่อนะจริง
ไม่มีอะไรจะเก่งกว่ายายกบ
<laughs>
สุดยอด สุดยอดมาก ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะเนี่ย
เหมือนแม่น้ำสายใหม่เลยเนาะ
เออแม่น้ำสายใหม่วันนี้มันเบาเยอะแล้วเนี่ย
เบา แล้วเบาตราบใดที่น้ำยังไหลมันก็ยังไหลอยู่
เขามันน่าจะปิดได้แล้วตรงเนี้ยถ้ามันปิดตรงนี้ตรงนี้แทบไม่มีน้ำเลยนะ
อ่าใช่
มันก็จะทำได้เลยแต่ว่าเพราะน้ำมันเอื่อยไปนู่นแล้วเนี่ย
ใช่ อ่า
เขาก็จะปิดตอนไหนแล้ว
จะปิดตอนไหนแล้วเนาะ
เออ
อืม
ตรงเนี้ยมันได้อยู่แล้วเขาก็จะเริ่มทำเดี๋ยวถ้าแห้งลงหน่อยถ้ามันไม่จมมาอีกนะ
ไม่ไม่ถ้าถ้าว่า เอาดินเทเทไปเรื่อยๆใช่ไหม
เขาจะเท
หันหลังเทเทถอยถอย
เนี่ยถ้าเขาทำเขาก็กดมันก็เทไปถึงนู่นแล้วเนี่ย
เออ
แต่ว่าน้ำมันจะ ฝนนะสิถ้าฝนหมดเขาก็
ใช่
ฝนหมดเขาก็ไม่ได้ทำมาทำได้แล้ว
เออ
นี่แต่เช้าโผ
เออ อันนี้โซ่ไหมอันนี้อีกแล้วเนี่ย
เสาเสาไฟเสาไฟละเสานั้นล้มลงตรงนั้นเลยเนาะ
แต่ล้มนี่
แยกตรงนี้นะคะ
เออ
ใช่ไหมรถข้ามมาเออแล้วตรงที่เขายืนเป็นเกาะ
ไม่
บ้านในกบอ่ะ
ไม่ได้ดูเนี่ยว่า จะเอาอันนี้
เออ ตรงอ๋อตรงตรงตอนตรงนั้นเป็นห้างเล็กๆเนาะ
จะให้
ห้างเล็ก
รื้อเมื่อเช้านี่ไงว่ารื้อไว้เพื่อเขาจะมาทำ
ๆอ๋อ
นู่นดูแมว
รื้อไว้ให้เขา ลืมมาดูว่าอันนี้มันเศร้ามันใช้ได้แล้วไม่ได้ให้มันยกเมื่อเช้ารื้อเมื่อเช้า
อืม หนูระวังนะลูก หักปุ๊บลงไปขาหักเลยนะลูก อืมมันเป็นมันเป็นอันนั้นอยู่มันเป็นเหมือนบันบินบินอยู่
อ๋อมีแต่ปูนไม่มีดิน
นั่นแหละ มันเป็นข้างในข้างในกลัวยายกบตรงนี้มีมีดินไหม
มี
ฮะ
มี
มี กลัวมันจะเป็นโพรงข้างในไง
มันก็มีโค้งเข้าไปแล้วล่ะ
เออมันน่ากลัว
เดี๋ยวก็อยู่ได้ไม่เป็นไร ไอ้ลาดเป็นไงไอ้ลาด
แมนแมน
มาง้างอันนั้นมาป้าหน่อยสิป้าจะเอาเสา มันเมื่อเช้าก็ลืมไป
ดีเนาะมันยังเว้นบ้านไว้กับบ้านโน้นก็ยังไม่ถึงเนาะ
เออก็ยังดีนะที่
ก็ยังดี
ไม่ได้ไปไหน จะเอาเสา
<laughs>
เอาอันนั้นขึ้นไป
มาดูน้ำ ว่าแห้งหรือยัง
เอาเนี่ยนะ
เนี่ยเนี่ยดูยืดห้องนี้เดี๋ยวป้า จะดึงไปแล้วตะปูนะเนี่ย เอาโยนไว้นั่นเดี๋ยวป้าจะเก็บ อันนี้มันจะเอาออกได้ไหม
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากเป็นกำลังใจให้ป้า Yuphin ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ